สวัสดีครับ น้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาดูเรื่องตรรกศาสตร์กันนะครับ ตรรกศาสตร์จะเป็นวิชาว่าด้วยเหตุผล ซึ่งจะมีตัวเชื่อม และแอดจะขอนำเสนอวิธีใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีในโลกนี้ เรียกว่าวิธีการใช้แผนภาพนาบอกคำนะครับ โดยครูชินประภัสเป็นผู้คิดค้นขึ้นนะครับ วิธีนี้ก็คือค่าความจริงของประพจน์ก็คือค่าความจริงของประโยคบอกเล่าเนี่ยจะมีความจริงกับความเท็จนะครับ ความจริงกับความไม่จริง ความเท็จละให้เป็นสีทึบนะครับ ความจริงให้เป็นสีขาว ฉะนั้นถ้ามีประพจน์หนึ่งก็คือประโยคที่ 1 ที่ P เนี่ยก็ให้เป็นขาวดำก็คือจริงเท็จ ครึ่งบนล่างนะครับ เป็นรูปไข่ Q เป็นประพจน์หรือประโยคที่ 2 ก็จะเป็นจริงเท็จในแนวซ้ายขวานะครับ ขาวดำถ้ามีประพจน์มากกว่า 2 ตัว เช่น ประพจน์ 3 ตัวก็ PQR ตัว R ก็จะเป็นลายไข่ในแนวขวางครับ จริงเท็จจริงเท็จ S S ก็ในแนวตั้งนะครับ เป็นจริงเท็จจริงเท็จนะ เป็นลาย 2 ลาย PQ ก็ลายเดียวแบบนี้วิธีใช้ทำยังไง มันจะมีตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมมี 4 ตัวเชื่อมก็คือ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อคำว่าและเนี่ยเขียนด้วยตัวคล้ายๆลอลิงนะครับ และก็คือเป็นการรวม และคือรวมทั้งหมดเลย คือรวมของค่าเป็นเท็จทั้งหมด หรือก็คือหอหีบนะครับ ถ้าแล้วแบบนี้ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็คือถ้าแล้ว 2 ด้านมาเจอกัน วิธีคิดก็คือว่าอันนี้เป็นประพจน์ 2 ตัวนะครับ PQ P หรือ Q พอเราเอา P P คือดำขาวนะครับ Q ก็แบบเนี้ยดำเนี้ย ฉะนั้นหรือก็คือเอาแผนส่วนที่ระบายทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือและคือระบายทั้งหมด คือรวมส่วนที่แรงเงา ถ้าเป็นหรือเนี่ย P ตรงนี้ครับ Q ก็ลายในแนวเนี้ยขาวดำแนวนี้ ฉะนั้น P เนี่ยหรือนี่ก็คือเอาเงาที่ทับกันนะครับ ก็คือตรงนี้นั้นอันนี้คือ P หรือ Q อันนี้ P และ Q นะหลักๆการจำสองตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเราเอาเครื่องหมายเนี่ยตัว V เนี่ยหรือคำว่าหรือหอหีบเนี่ยมันก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตรง V จุดตรงนี้คือตรงนี้ ส่วนและเนี่ยตรงนี้ครับคล้ายๆตัว A เนี่ยคุมหมดเลยคุม 3 ด้านนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขาวหรือว่าจริงส่วนดำเนี่ย3ห้อง ทีนี้มาดูถ้าแล้วบ้าง ถ้าแล้วเนี่ยก็คือว่าอยู่ในหลังแต่มันอยู่ในหน้านะครับ คือลูกศรไปทางไหนเราเอาพื้นที่ระบายของลูกศรตรงนั้นอันนี้ก็คือ P แล้ว Q ก็คือระบาย P ก่อนครับ แล้วก็ระบาย Q คืออยู่ในหลังแต่ไม่อยู่ในหน้า คืออยู่ในพื้นที่แรงเงาข้างหลังเนี่ยแต่ไม่อยู่ในหน้า ซึ่งส่วนทับนี้ไม่เอาเราก็เอาแค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ Q คือซีกนี้ แต่ไม่อยู่ในพื้นที่หน้าด้วย ข้างหน้า P อ่ะมันตรงนี้เราก็ไม่เอาเอาตรงเนี้ย นะครับฉะนั้นวิธีจะไม่ง่ายก็คือว่า มันจะเป็นหัวลูกศรที่ทะแยงขึ้นไงทุกคนก็ทะยานขึ้นก็เหมือนนี้ครับ ฟืบถ้าแล้วเนี่ยนะตรงนี้ก็คือเหมือนหัวลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับหรือเนี่ยหัวลูกศรนี่ก็ตรงนี้จุดเดียว แต่ถ้าและมันคุมหมดก็3ด้านนะครับ เช่นเดียวกัน หลักการนี้เอาไปใช้ได้เลย นะเป็นวิธีแบบใหม่นะครับ ลองเอาไปใช้ดู อาจจะง่ายกว่าวิธีเดิมก็ได้ ถ้าแล้วเนี่ย คือ P ตรงนี้ ครับ Q ตรงนี้คือส่วนที่ไม่ทับกันนะครับ ถ้า P ถ้าแล้ว Q ไม่ทับกันก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ ฉะนั้นมันก็คือส่วนที่แรงเงา ที่เป็นรูปทะแยง แบบนี้ครับ เนี่ยก็คือตรงนี้ตรงนี้ โอเค นี้เราลองไปทำโจทย์กันดูเลยนะครับ ให้น้องๆเนี่ยพยายามที่จะ นึกโยงตรงนี้นะครับ ว่ามันจุดตรงไหนเราจะได้รวดเร็วก็คือ PQ เวลาเราเรียงประโยคหรือประพจน์เนี่ยก็ให้เรียงจากแนว ขวางไปแนวตั้ง ซ้ายไปขวาบนลงล่างคล้ายๆกับเขียนตัวอักษรจีน ยกตัวอย่างเช่น ประพจน์ P แล้ว Q แล้วก็ not P หรือหอหีบนะครับหรือ Q not เนี่ยเขียนเหมือนตัวลูกหนอนแต่ง่ายๆเราเขียนเป็นลบก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่า เพื่อวิธีคิดให้ง่ายนะครับจะได้ง่ายๆลบคือตรงข้ามส่วนที่แรงเงาตรงข้าม P หรือ Q เนี่ยหรือคือขีดทะแยงขึ้นใช่ไหม ฉะนั้นระบายตรงบนเลยครับน้องๆก็คือระบายตรงนี้ นั้นค่าความจริงจะเป็นคือหัวใจสี่ห้องนะครับจริงเท็จจริงๆแค่นี้เองนะครับมาดู P หรือ Q บ้างหรือเนี่ยหัวแหลมๆ V ตรงนี้มันคือระบายตรงนี้ครับ คือระบายตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนลบ P ลบ P คือตรงข้าม P P ปกติ ดำมันจะอยู่ข้างล่างฉะนั้นถ้าตรงข้ามคือดำไปอยู่ข้างบนฉะนั้นสลับขึ้นนะครับ P บนล่างฉันสลับบนล่างมาจุดนี้แค่นี้เองครับ ถ้า Q ก็สลับซ้ายขวา ฉะนั้นจะสังเกตว่ามันเหมือนกันทุกประการใช่ไหมครับเป็นรูปที่แรงเงาเหมือนกันทุกประการจึงชื่อว่าสมมูลกัน สมมูลเครื่องหมายสมมูล คือขีด3ขีดเรียบร้อย ไม่เข้าใจทักมานะครับน้องๆดูข้อต่อไปข้อ2ข้อ2ตัว not ตัวเนี้ยตัวลบอ่านว่า not นะครับ not ในวงเล็บ p และ q กับ not p หรือ not q ได้ไง ไม่ยากเลยอันนี้คือ หรือคลุมนะครับเหมือนสุ่มไก่เนี่ย p หรือ q คลุมตรงนี้ครับ1 2 3เราแรงเงา3จุด แต่ว่ามันมีตรงข้ามนี้ด้วยตรงข้ามคือแรงเงาตรงข้าม ฉะนั้นทั้งหมดถ้าจุด3จุดตรงข้ามก็คือ มีจุดเดียวจากจุด3จุดเหลือจุดเดียวฉะนั้นระบายแค่จุดนี้จุดเดียว โอเคนะครับ เพราะมันจะกลับด้านกันจะขาวเป็นดำหมดเลย ตรงนี้นะตรงนี้น้องๆดู R หรือเนี่ยจุดมันอยู่นี้ใช่ไหมครับ จุดนี้แต่ว่า P เนี่ย ลบ P กับนอนกับล่างไปบนบนไปล่างก็คือมาตรงนี้ แล้ว Q ก็กลับซ้ายไปขวาก็มาตรงนี้ฉะนั้นถ้า not สองอย่างลบลบสองอย่างคือมันทะแยงครับคือ นี่มานี้หรือง่ายๆคิดทะแยงมานี้นะก็ระบายตรงนี้โอเค โอ้ง่ายมากเลยนะครับระบายไประบายมาเท่ากันสมมูลครับ โอเค QR ตัว P กับ Q เรารู้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้กับแบบนี้นะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่1 2 3 4ถ้าเป็น P อันนี้ P กับ R นะครับP กับ Q เอา P ขึ้นก่อนเพราะว่านอนไปตั้ง ต่อไปก็เป็น P กับ R P กับ R ก็นอนนอนทั้งคู่ฉะนั้น P เนี่ย R เนี่ยก็แบ่งเป็นนี้อีกส่วนฉะนั้นนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4ครับ ต่อไปก็เป็น R กับ Q R กับ Q หรือ Q กับ R ให้เอาแนวนอนก่อนแนวนอนคือ R นะครับก็เอา R ก่อน R แล้วไป Q R แล้ว Q ฉะนั้นนอนแล้วR เนี่ยจะเป็น Q ก็ในแนวนี้ นั้นส่วนเนี้ยเราให้คิดแบบนี้นะครับ R ไป Q นี่ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4อันนี้ก็1 2 3 4เราคิดแค่ซีกบนก่อนแล้วซีกล่างแล้วก็ก๊อปมาคล้ายๆกันเลยนะครับวิธีคิดก็เหมือนเดิมคิด4ส่วนนี้ ถ้าเป็น Q P Q R S ล่ะ P Q R S ก็คล้ายกันนะครับถ้าเป็น R ไป S R ไป S เนี่ย R ก็จะเป็น แนวนอน4ส่วน S ในแนวตั้ง4ส่วน จะทำให้เกิดเนี่ยครับ4ช่อง4ส่วนเราคิดแค่ส่วนเดียวก่อนก็คือ1 2 3 4พอได้เท่าไหร่แล้วก็อีก3ช่องมันก็คล้ายกันครับ นี่คือ R ไป S นอนไปตั้ง ถ้าเป็น Q ไป S ล่ะ เอา P ไป S ก่อนนะครับ P คือแนวนอน S คือแนวตั้งแบบนี้ ก็คิดเป็น4ส่วนดังนี้นะครับ คือส่วนนี้ก่อน แล้วก็ส่วนนี้ อันนี้คือ1 2 3 4แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็น P ไป Q ไป S นะครับ Q ไป S เนี่ยก็จะเป็นในแนวตั้งแบบนี้ แนวตั้งก็คิดเหมือนกันเลยแนวกับแนวนอนก็คือ1 2 3 4ส่วนแบบนี้ อ้าวยกตัวอย่างไปดูตอนนี้อาจจะยังงงๆอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่4เนี่ย P หรือ Q นี่ง่ายแล้วก็คือว่าในส่วนเนี้ย PQ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะสองส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะ ขีดเป็นนี้ก่อน ขีดให้ดูนี้ก่อน นี่คือ P หรือ Q ต่อไปมาหรือ R อีก หรือก็คือ R เขียน R เลยครับ R คือส่วนนี้ สองส่วนนี้ ฉะนั้นคำว่าหรือคือส่วนที่ทับกัน ส่วนที่ทับกันก็คือแค่ตรงนี้ครับ เงาตรงนี้ ระบายทึบเลย โอเค มาดูตรงนี้บ้าง อันนี้วงเล็บไหนก็ได้ครับทำอันไหนก่อนก็ได้ P หรือ Q ก็คือส่วนตรงนี้ R ก็คือส่วนตรงนี้ เอามาหรือกัน หรือกันก็เอาเงาที่ทับกัน ก็คือตรงนี้ ฉะนั้นสมมูลกันครับ เท่ากัน มาดูข้อต่อไป P หรือ Q เหมือนเดิมตรงนี้ R ขีด R ก่อนครับ แล้วก็มาดูเชื่อมด้วย และนี่คือรวมเงาหมดเลย ฉะนั้นเงาทั้งหมดก็คือ เงาทั้งทับกันไม่ทับกันนะครับ รวมหมดเลยครับ ก็จะได้อันนี้ นะครับ ต่อไป P หรือ R P หรือ R ก็คือ มันจะรวมกันส่วนที่ 2 3 4 นะครับ ในแนวตั้งก็คือส่วนนี้ 2 3 4 ต่อมา Q หรือ R Q หรือ R เราคิด R หรือ Q ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นซีกนี้ Q หรือ R ก็คือ 1 2 3 ส่วนนี้ครับ ก็คิดอีก ก๊อปหนึ่งคล้ายกันนะ Q หรือ R ทีนี้เชื่อมด้วยหรือ อันนี้แหละนะครับ นี่เชื่อมด้วยหรือ หรือคือเงาที่ทับกัน เงาที่ทับกันก็มี ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ทับนะครับ อันนี้ทับ เพราะมันลายขวางเราขีด อันนี้ก็ทับครับ นี่ก็ทับ ฉะนั้นนี่สมมูลกันเท่ากันเลยนะระบายสีเหมือนกันทุกประการ สมมูลกัน สวัสดีครับ มาดูข้อสอบ PAT ตะลุย PAT นะครับ ตุลาปี 51 ข้อนี้เราพิจารณา2 ช้อยนะครับ ว่าข้อกอหรือขอถูกบ้าง เขาให้พิจารณาสมมูลนะครับ พิจารณาข้อแรกเลยเราใช้แผนภาพ MBK แผนภาพ MBK นี่ก็รูปนี้ก็วาดรูปเดียวไปเลยนะครับ เอาเขียนส่วนแรกก่อน P หรือ Q ก็คือตรงนี้แต่ว่า P บนไปล่างล่างไปบน ฉันจะได้นี้ R และ S ก็คือขีดซีกเดียวก่อน R และ S คือ 1 2 3 แต่ S ซ้ายไปขวาก็คือตรงนี้ แล้วก็ อีก 3 ส่วนก็เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ก็คือ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วคือเงาหลัง เงาหลังที่ไม่ใช่เงาหน้า เงาหลังนะครับ เงาหลังที่ไม่ติดเงาหน้าก็คืออันเนี้ย ส่วนนี้ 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 เดี๋ยวใช้ปากดินสอนี้ระบายแล้วกันนะครับ เงาหลังที่ไม่ติดเงาหน้า เงาหลังที่ไม่ใช่เงาหน้า เงาหลังที่ไม่ซ้ำเงาหน้า ใช่ เงาหลังที่ไม่ซ้ำเงาหน้านะครับ ถ้าแล้ว มาดู อีกอันนึง ถ้าแล้วคือเงาหลังที่ไม่ซ้ำเงาหน้า วาด S S หรือ R ก่อน R หรือ S ก็คือซีกนี้นะครับแต่ R มันบนลงล่างล่างไปบน ก็คือ อีก3ส่วนก็แบบนี้ แล้วทีนี้ก็ P P และ Q นะครับ มันคือส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้แต่ Q ก็ซ้ายไปขวาก็คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ แล้วก็เงาหลังไม่ซ้ำเงาหน้าก็คือตรงนี้ครับ ส่วนนี้ส่วนนี้ไม่ซ้ำเงาหน้าเดิมแล้วก็ไม่ต้องระบาย แต่ที่เราว่ามันสมมูลคือรูปมันเหมือนกับ อันแรกหรือไม่ก็มาเทียบกันนะฮะ พอเทียบกัน นะครับ เหมือนกันไหมครับเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นข้อกอไก่ถูกต้อง มาดูขอไข่บ้างประพจน์นี้เป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่ เหมือนเดิมครับใช้แผนภาพ NBK ตรงนี้ก็ วาดรูปมา P และ R ในแนวยาวนี้นะครับ P และ R คือส่วนนี้ P หรือ R คือส่วน 2 3 4 ฉะนั้นก็คือเงาทั้งหมดเลย นะครับเชื่อมด้วยและก็คือเงาทั้งหมด ทีนี้เราก็มาดูอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งจะเป็นเชื่อมด้วยหรือนะครับเชื่อมด้วยหรือคือเอาเงาที่ทับกัน นะเราเขียน Q ก่อน ส่วน R ก็คือเนี่ยครับ ในแนวขวางคือดำขาวดำขาวดำขาวดำส่วน S คือขาวดำขาวดำแต่ลบ S คือดำขาวดำขาวนะครับฉะนั้นก็จะได้ตรงนี้ดำขาวดำขาว และคือส่วนที่ทับกัน3 3 3 3ตัว3 3ร่วมจุดก็คือตรงนี้นะครับนั้นเชื่อมด้วยถ้าแล้วหมายถึง เงาหลังไม่ซ้ำเงาหน้าอันนี้มันซ้ำกันฉะนั้นผลที่ได้รับออกมาคือขาวหมดเลยครับคือเป็นสัจจนิรันดร์ถูกต้องตอบกอไก่นะครับกอและขอถูก ดูแพทปีตุลา51นะมาดูข้อที่2นะครับประพจน์นี้นะมีการอ้างเหตุผลถูกต้องหรือไม่ คือเหตุมี3ตัวผลเนี่ยผลจะเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหตุจะเชื่อมด้วย และนะครับก็คือคลุมเงาทั้งหมด เขาให้มาว่าวาดรูปเลยนะครับ ส่วนแรกคือ P R ไป Q Q ไป R R ไป Q จุดนี้ฉะนั้น Q ซ้ายไปขวาตรงนี้ อีก3ส่วนก็ตรงนี้3ส่วนก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คือเงาหลังที่ไม่รวมเงาหน้าฉะนั้นที่ไม่รวมเงาครั้งแรกก็คือแค่จุด2จุดนี้ ต่อไปรูปที่2รูปที่2นี่ Q หรือ R นะครับ R หรือ Q ก็คือจุดนี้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  แล้วก็เขียนจุดเลยครับเพราะว่ามันเหตุนี่จะเชื่อมด้วยและคือเอาเงาหมดเลย ก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ลบ r ลบ r คือ ลบ r คือดำขาวดำขาวแบบนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นก็ ลบ r คือตรงนี้ครับ ดำขาวดำขาว ที่มาดูว่า ผลคือ A A จะเป็นอะไรที่ทำให้การอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผล นะครับ ก็คือถอดออกมาแล้วจะเป็น เหมือน สัจจนิรันดร์นั่นเอง เรามาดูนะครับก็คือถ้าลบ p เนี่ย ลบ p ก็คือเงาตรงนี้ สมเหตุสมผลหรือไม่ เงานี้ไม่ซ้ำเงานี้ไม่มีออกมาคือสมเหตุผลครับถูกต้องตอบข้อ1เลยเรามาเช็คว่าข้ออื่นล่ะข้อ2ลบ q นะครับหรือนิเสธ q นิเสธ q คือตรงนี้ เงาหลังไม่รวมหน้าแต่มัน เงาหลังไม่ซ้ำหน้าแต่มันซ้ำตรงนี้ครับ ฉะนั้นพอซ้ำตรงนี้เนี่ย เงาหลังไม่รวมหน้ามันมีซ้ำที่ไม่ซ้ำคือตรงนี้ฉะนั้นโผล่ออกมามันจะมีตรงนี้นิดหน่อย นะฉะนั้นอันนี้ไม่สมเหตุผลเพราะว่ามันมีกรณีเขาเรียกว่าเป็นเท็จน่ะสักหนึ่งกรณีย่อยก็ไม่ใช่ละ ต่อไปข้อต่อไปลองเช็คดูนะครับจริงข้อ1ก็ถูกแล้วแหละ P และลบ Q จุดนี้ลบ Q ก็ซ้ายไปขวาตรงนี้ เงาหลังไม่ซ้ำเงาหน้านะฮะมีตรงนี้โผล่ออกมาหน่อยนึง ฉะนั้นข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่นะครับต่อไป P หรือ P หรือ Q P หรือ P หรือ R ก็คือส่วนนี้ส่วนนี้ก็คือเงาหลัง ไม่ซ้ำเงาหน้ามันก็มีโผล่ออกมานะฮะฉะนั้นก็ ตอบกอไก่ ข้อนี้เป็นแพทมีนาปี52นะครับให้3ประพจน์นี้มีค่าประพจน์ จงพิจารณาแต่ละข้อว่าถูกต้องหรือไม่ ก็ไม่ยากครับพิจารณาทีละอย่างทีละข้อ เราใช้แผนภาพ NBK สำหรับอันนี้นะครับก็เขียนตัว นี้ก่อนก็ได้นะครับ Q หรือ R ก็คือ R หรือ Q จุดนี้ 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 จุดนี้นะครับ สี่จุดนี้แต่ไม่รวม P นะครับ P คือเราข้างล่างฉะนั้นไม่รวม P คือตรงนี้ นี่คือ เงาที่เราระบาย แล้วก็ P นี่ก็คือข้างล่างไม่รวมนี่อีกก็คือตรงนี้นะครับนี่มาดูประพจน์อันหลังบ้างว่ามันสมมูลกันหรือไม่ เราจะสังเกตว่าอันนี้ก็คืออันนี้นั่นแหละฉะนั้นมันเป็นรูปเดียวกันถ้าเป็นรูปเดียวกันสมมูลกันครับ มาดูขอไข่บ้าง ขอไข่ก็คือประพจน์อันนี้สมมูลกับประพจน์นี้หรือไม่ ใช้แผนภาพ NBK เหมือนเดิมนะครับรูปนี้ก็คือ P แล้ว R R ไป Q นะครับเราต้องคิด R ไป Q คือนอนไปตั้งฉะนั้นคิดส่วนนี้ก่อน R ไป Q จุดนี้ฉะนั้น Q ไป R ก็จุดนี้ ก็จุดนี้นะครับอีก3ก็เหมือนกันแล้วทีนี้มันไปรวมครับรวมเงาของ P ก็คือเงาของ P แหละเนี่ย เงาของ P รวมให้หมดแล้วก็รวมจุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วย สมมูลกับประพจน์อีกอันหนึ่งหรือไม่อันนี้ก็เอาสีระบายได้ครับจะได้เห็นชัด มันคือครึ่งล่างแล้วไปซีกบนอีก2จุด ประพจน์นี้ ดูว่าจะเหมือนกันไหมนะครับ Q แล้ว P P ไป Q คือตรงนี้ Q ไป P คือตรงนี้ เชื่อมเงาที่ด้วย P ไป R นะครับ R ไป P จะเป็นตำแหน่งที่ 2 แต่ถ้า P ไป R เป็นตำแหน่งที่ 3 แล้ว R เนี่ย ก็คือบนลงล่างนะครับ 3 ก็ไป 4 ตรงนี้ แล้วทีเนี้ย อันนี้มันนิเสธด้วยก็ตรงข้ามก็เป็นส่วนนี้หมดเลย พอส่วนนี้หมดส่วนที่มันเชื่อมด้วยเงาที่เหมือนกันก็คือเงานี้ครับ ถามว่ามันสมบูรณ์หรือไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับ ตอบว่า ข้อกอถูกข้อขอผิด ก็คือตอบข้อ 2 นั่นเอง โจทย์ข้อนี้เป็นแพทตุลา52นะครับ เขาบอกว่า ถ้า Q หรือ R Q และ R มีค่าความจริงเป็นจริงแล้ว P อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ ตรงนี้ก็คือประโยคด้วยกัน ถ้าเราแปลงเนี่ยก็จะได้เป็นว่า Q และ R แล้ว P นี่จะเป็นเท็จนะครับเป็นจริงแล้วอีกประโยคหนึ่งก็จะมีค่าความจริงเหมือนกันหรือไม่ เราหาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้แหละ ก็ Q หรือ R R คือ 4 ส่วน Q คือ ซีกซ้ายขวาแบ่งกันนะครับ ฉะนั้นหรือก็ตำแหน่ง 2 3 4 1 2 3 1 2 3 ถ้าแล้ว P P คือข้างล่างนะครับ เงาล่างแต่ไม่รวมเงาบน เงาล่างเงาหลังไม่ซ้ำเงาหน้าคือได้เงาตรงนี้ แล้วมีค่าความจริงเป็นจริงแล้ว เราก็พิจารณาที่ไม่ได้แรงเงาคือตรงนี้นะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งว่า ประโยคนี้จะมีค่าความจริงเหมือนกันหรือไม่ นี่ก็ QR หรือก็คือส่วนที่นี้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 นะครับ แล้ว P แล้ว P ก็คือส่วนนี้ แต่มาซ้ำกับ P ด้วยเงา P ก็คือซ้ำอันเดียวกันเลยครับ ถ้าเป็นรูปเดียวกันคือส่วนที่เป็นจริงส่วนนี้ อันนี้ส่วนที่เป็นจริงก็ส่วนนี้ก็มีค่าความจริงเหมือนกันถูกต้องสมมูลกันด้วย นี่เรามาดูขอไข่ ขอไข่ก็คือว่าถ้า P มีค่าความเป็นจริงเป็นเท็จแล้ว R ทีนี้ประโยคนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ มันหมายถึงว่า P แล้ว R นั่นเอง แล้วได้ส่วนที่เป็นเท็จแล้วลองหาก่อนเลยนะครับ P แล้ว R ก็คือ R 4 ส่วน P ก็ 2 ส่วน ถ้าแล้วก็คือตำแหน่งที่ 2 ฉะนั้นมีค่าความจริงเป็นเท็จก็คือเรามาพิจารณาแค่ส่วนนี้ที่แรงเงานะครับ มาเทียบกับส่วนนี้เขาบอกว่าจะมีค่าความจริงเหมือนกันหรือไม่ นะครับเขาบอกว่าเหมือนกันใช่ไหมเรารู้ว่าเหมือนกันหรือไม่ P แล้ว Q ก็คือตำแหน่งที่นี้ ไปรวมเงากับ R ครับ R คือตำแหน่งนี้ ดำขาวดำขาวขาวดำขาวดำ แล้วก็เราก็มาดูว่าที่เป็นเท็จของรูปแรกเนี่ยมันจะเป็นเงาอันเดียวกันไหมเงาถูกต้องอันเดียวกันฉะนั้นเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเฉพาะส่วนนี้ฉันตอบว่ากอไก่กับขอไข่ถูก ตอบข้อ 1 ข้อนี้เป็นแพทมีนา53เขาบอกว่า ให้ประพจน์2ตัวเลยข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จ พิจารณาแต่ละข้อนะครับว่าถ้ามันได้เท็จก็ข้อนี้ง่ายเลย แบบนี้ง่ายนะครับสองพจน์เนี่ยเขียนร่วมกันเลย P แล้ว Q เงานี้ P เงานี้เงาที่ซ้ำกันไม่มีฉะนั้นออกมาเป็นจริงหมด ข้อ 1 ยังไม่ถูกข้อ 3 P แล้ว P แล้ว Q เงานี้มาเชื่อมเงากับ A P แล้วตัวนี้คือ Q คือเงา Q คือส่วนนี้เงาหลังไม่ซ้ำเงาหน้าส่วนนั้นออกมาก็คือไม่มีเงาเลยนะครับข้อ 3 ก็ยังไม่ถูกต้อง มาดูข้อ 4 บ้าง ข้อ 4 เนี่ย ใหญ่ๆตรงนี้เลยนะ P แล้ว Q คือส่วนนี้แต่ว่าลบ P คือบนลงล่างล่างล่างบนนะครับก็มาเงานี้ อันนี้ก็ P ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่ามันนิเสธกลับกันนะครับก็ มานี้1 1 2อันนี้เงานี้มานี้ แล้วมาก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อคือเงาที่ ไม่ทับกันฉะนั้นเงาทั้งหมดเลยตอบข้อ4นะครับ มาเช็คข้อ2ว่าจะใช่ไหมแต่ว่าเราได้ข้อ4แล้วถูกต้อง ข้อ2เนี่ยก็คือเงา P กับเงาลบ P นะครับเอาเงามารวมกันคือเงาหมด แล้วก็ ถ้าแล้ว Q Q คือส่วนเนี้ยเงา Q ไม่ซ้ำเงาแรกคือมันซ้ำกันฉะนั้นก็ออกมาเป็น นะกลมๆฉะนั้นข้อถูกคืององู สวัสดีครับโจทย์ลักษณะนี้เขาให้4ประพจน์เขาให้เงื่อนไขมาดังนี้นะครับว่าประพจน์อันนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าอันนี้เป็นเท็จจริงไหม ส่วนที่เป็นเท็จคือส่วนที่อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือว่าใช้แผนภาพ NPK P หรือ Q คือส่วนนี้ R และ S คือส่วนนี้ เชื่อมด้วยถ้าแล้วคือเงาที่อยู่ด้านหลังแต่ไม่ซ้ำเงาหน้าฉะนั้นจะได้แค่3ตำแหน่งที่ไร้เงาตรงนี้นะครับ มาแล้วมาพิจารณาเงื่อนไขอันที่2เขาบอกว่าประโยคนี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง เรามาดูว่าถ้า P ก็ต่อเมื่อ R มีความจริงและอันรูปแรกเป็นเท็จแล้ว ตำแหน่งที่เราจะโฟกัสคือตรงไหนนะครับ P แล้ว R คือตำแหน่งที่2 3ก็คือตรงนี้ ฉะนั้นอันนี้เท็จ อันนี้เท็จไม่ใช่เท็จเท็จไม่ใช่นั้นเท็จอันนี้จริงฉะนั้นจุดที่เราจะโฟกัสคือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้แล้วมาดู choice เลยว่าตำแหน่งเนี้ยเขาบอกว่า ประพจน์ในข้อใดที่มีค่าความจริงเป็นจริงของแต่ละข้อในแต่ละ ค่านะครับ เรามาพิจารณารูปหนึ่งก่อนข้อแรกเนี่ยเอาเป็นรูปเดียวเลยนะครับ P ไป Q คือตำแหน่ง2นั้น Q ไป P คือตำแหน่งนี้ เชื่อมด้วยเงาที่รวมกันคือ Q ไป R Q ไป R R ไป Q คือนี้ฉะนั้น Q ไป R คือตรงนี้กับตรงนี้ เงาที่รวมกันเลยตรงนี้โฟกัสแค่ตรงนี้เป็นเท็จไม่ใช่ครับโจทย์เขาให้ว่าเป็นจริงนะครับมาดูข้อนี้ว่าตำแหน่งข้างล่างนี่จะเป็นจริงไหม เราดู P ไป S ก่อนนะครับ S ก็คือในแนวตั้ง4ส่วนฉะนั้น P ไป S ก็คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ R ไป S นะครับ R คือ4ส่วน R ไป Q R ไป Q 4ส่วน1 2 1 2 3 4ฉะนั้นก็ต่อเมื่อเนี่ยก็คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ครับ2กับ3แต่เรามาโฟกัสกับ มาโฟกัสกับตำแหน่งตรงนี้ว่า ก็ต่อเมื่อเนี่ยเอาเงาที่ไม่ซ้ำกันมาดูนะครับ เงาที่ไม่ซ้ำกันก็ตรงเนี้ยนะ ก็จะได้รูปเท็จออกมาก็ไม่ใช่อีก มาดูข้อคอควาย ข้อไข่นะครับ ข้อไข่ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ R คือ 4 ส่วน Q คือส่วนนี้ ฉะนั้น และก็คือตรงนี้แต่ R กับบนลงล่างก็เป็นเงาคือส่วนนี้ นะครับ แล้วเชื่อมด้วยเงาที่ร่วมกันกับ P ฉะนั้นร่วมกันกับ P คือตรงนี้ครับ อันนี้คืออยู่ในนี้แต่ไม่อยู่ใน Q Q ตรงนี้ ฉะนั้นที่ไม่อยู่ก็คือตรงนี้ครับโผล่ออกมา ฉะนั้นตรงนี้ส่วนที่ได้มันคือจริง นั้นตอบข้อ 2 เลยครับ เราพิจารณาข้อ 4 อีกก็ได้ แต่จริงๆตอบข้อ 2 แล้ว ข้อ 4 ก็คือว่า R ก็ต่อเมื่อ S RS คือตรงนี้กับตรงนี้ครับ ส่วนที่ 2 กับส่วนที่ 3 แล้วทีนี้มาดูว่ามันจะมาเชื่อมเงาร่วมกันกับอันนี้ไหม P R 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 2 3 4 และไม่อยู่ใน Q ก็คือได้ตรงนี้นะครับ เชื่อมด้วยเอาเงามาเชื่อมกันสุดท้ายจะได้ดำเท็จตรงนี้ นั้นข้อนี้ก็เป็นเท็จที่ถูกคืองอขอไข่ครับ